แผลเป็นยุบตัวจากอีสุกอีใส Chicken pox scar ดูแลได้อย่างไร สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมีเทคนิคในการดูแลรักษาแผลเป็นยุบตัวจากอีสุกอีใสหรือว่า Chicken pox scar มาฝากกันครับผม แผลเป็นจากอีสุกอีใสนี่พบได้บ่อยมากเลยนะครับผม โดยเฉพาะถ้าเป็นในผู้ใหญ่เนี่ยอีสุกอีใสเนี่ยจะกลายเป็นแผลเป็นได้เยอะมากเลยจริงๆเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่โดย overall เนี่ยจะพบได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญเนี่ยใบหน้าเนี่ยมีโอกาสเกิดแผลเป็น ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นตุ่ม สองตุ่ม หรือบางคนเนี่ยมีเป็นร้อยตุ่มได้เลยนะครับ ซึ่งก็ส่งผลต่อเรื่องความมั่นใจความสวยงามแน่นอนนะครับ แผลจากอีสุกอีใสเนี่ยนะครับจะมีลักษณะพิเศษคือจะเป็นลักษณะค่อนข้างกลมและขอบชัดนะครับผมหรือเรียกว่า circular punch out lesion และก็หลุมเนี่ยก็จะเป็นสีขาวจากพังผืดนะครับอาจจะมีขนาดตั้งแต่ ห้า มิลจนใหญ่ หลายเป็นเซนติเมตรได้เลยนะครับแล้วก็พบได้หลายหลุม เลยแผลเป็นจากอีสุกอีใสเนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างกับแผลเป็นจากหลุมสิวค่อนข้างชัดเจนนะครับคือจะเป็นลักษณะคือเป็นกลมๆใช่ไหมครับแล้วขนาดใหญ่แล้วก็จะเป็น punch out คือเหมือนมีอะไรตักออกไปเลยนะครับเนื่องจากว่าการอักเสบใน แผลอีสุกอีใสเนี่ยนะครับตอนเราเป็นอีสุกอีใสจะเป็นลักษณะตุ่มน้ำใช่ไหมครับซึ่งตุ่มน้ำเนี่ยมันคือเกิดการทำลายในชั้นผิวหนังแท้นะครับเหมือนในรูปเนี่ยคือเป็นลักษณะตุ่มน้ำซึ่งมันจะมีเส้น vesicle นะครับในชั้นหนังแท้หลังจากนี้ก็จะมีการอักเสบลามลงไปถึงในชั้นหนัง epidermis จนลดลงไปถึงในชั้นหนังแท้หรือว่า dermis นะครับทำให้มีลักษณะรอยโรคที่ค่อนข้างลึกกว่าดูรุนแรงกว่าและกว้างกว่าต่างจาก หลุมสิวยังไงนะครับทำไมถึงรักษายากกว่าเพราะหลุมสิวเนี่ยจะเกิดจากการอักเสบของเรียกว่าต่อมไขมันหรือว่า pilosebaceous unit นะครับซึ่งอยู่ในชั้นหนังแท้แล้วก็ลักษณะดังนั้นเนี่ย epidermal change หรือว่าการเปลี่ยนแปลงบริเวณชั้นหนังกำพร้าเนี่ยอาจจะน้อยกว่านะครับอาอาจจะมีความบุ๋ม fibrosis ถ้าเป็นมากได้นะครับเหมือนการอักเสบแต่ว่าลักษณะของหลุมสิวเนี่ยนอกจากจะเป็นกลมๆแล้ว punch out lesion เลยเนี่ยจะพบหลายชนิดนะครับตั้งแต่ ice pick box scar หรือว่า rolling scar ด้วยนะครับจากนั้นจะมีหลายชนิดนะครับแต่ลักษณะของแผลเป็นจากอีสุกอีใสเนี่ยจะเป็นลักษณะค่อนข้างเฉพาะคือเป็นกลมๆแล้วก็เหมือนกับมีอะไรตักออกไปนะครับ แผลจากอีสุกอีใสเนี่ยจะดูแล้วจะมีความใหญ่กว่ารุนแรงกว่านะครับเนื่องจากว่ามันมีการอักเสบเหมือนที่บอกไปแล้วตั้งแต่ในชั้นผิวหนังกำพร้าหรือว่า epidermis นะผิวชั้นนอกนะครับแล้วก็จนมาถึง หนังแท้นะครับดังนั้นจะเห็นเป็น ร่วมกับบางครั้งจะมีการแกะเกาทำให้การอักเสบเป็นมากขึ้นนะครับ ลักษณะก็จะกลายเป็นแผลกลมใหญ่แล้วก็เหมือนกับมีอะไรตักออกไปนะครับรักษาแผลจากอีสุกอีใสเนี่ยนะครับจะมีความยากมากกว่าการรักษาหลุมสิวซะอีกนะครับ เพราะอะไรเพราะว่ามันมีการที่อักเสบที่ตั้งแต่ชั้นหนังกำพร้าหรือว่าหนังชั้นนอกนะครับจนถึงหนังแท้ใช่ไหมครับผมแล้วก็มีการแกะเกาอะไรต่างๆเนี่ยดังนั้นเนี่ยลักษณะจะขอบจะมันจะชัดแล้วเหมือนเป็นกลมๆแล้วค่อนข้างใหญ่นะครับซึ่งจากการศึกษาวิจัยเนี่ยพบว่าจะไม่ค่อยตอบสนองต่อการตัดพังผืดสักเท่าไหร่นะครับผมนอกจากนี้อาจจะต้องใช้หลายเทคนิคร่วมกันเช่นการ subcision ร่วมกับเลเซอร์ที่มีการศึกษาคือ ซี โอ ทู laser แล้วก็กลุ่ม Erbium แยก laser นะครับหรือว่าการใช้ที่การศึกษาที่พบว่ามีประสิทธิภาพดีก็คือ focal Trichloroacetic acid หรือว่า ที ซี เอ เทคนิคนะครับ ที ซี เอ Cross Technique นะครับ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาของการใช้สารเติมเต็มพวก Filler Injection นะครับ ตั้งแต่การใช้ไขมันนะครับ Fat Transfer หรือว่าการใช้ Poly-L Lactic Acid นะครับผม หรือ พี แอล แอล เอ นะครับ หรือ Sculptra นะครับ ซึ่งจะมีใช้ในต่างประเทศในเมืองไทยยังไม่มี นอกจากนี้เนี่ยก็มีการใช้พวกสารประกอบจากเลือดนะครับพวก Platelet Poor Plasma Biogel ต่างๆนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าการศึกษาในกลุ่มของการรักษา Chicken pox scar เนี่ยยังไม่ได้มีเฉพาะนะครับ ส่วนมากจะเป็นการรักษาร่วมกับเขาจะศึกษาร่วมกับการรักษาหลุมสิวอย่างนี้นะครับ อื่นๆที่มีใช้นะครับก็กลุ่มของการใช้การผ่าตัดหลุมสิว เช่น punch excision หรือว่าการผ่าตัดแก้ไขแผลเป็น เช่น surgical scar revision นะครับ ตัดออกไปเลยนั่นเองนะครับ หรือว่าการใช้เลเซอร์ใหม่ๆนะครับผมเช่นพวก fractional ablative laser fractional ซี โอ ทู fractional erbium นะครับ การใช้ พี ดี อาร์ เอ็น พี อาร์ พี เกล็ดเลือดเข้มข้นต่างๆ หรือว่าการใช้ picosecond laser หมอก็ได้ใช้อยู่ตดอยู่พอสมควรเลยนะครับหรือว่าการใช้เกล็ดเลือดเข้มข้นอะไรอย่างนี้ หรือว่าการใช้ฉีด filler hyaluronic acid เนี่ยนะครับ ก็มีใช้นะครับ แต่ว่าที่ study มันจะเป็น poly-L lactic acid นะครับก็คือเป็นกลุ่ม needle radio frequency นะครับ ก็คือกลุ่มของ e-matrix นะครับหรือว่า InfiniRF Microneedle อาร์ เอฟ ก็มีการใช้ในการรักษาแผลจากอีสุกอีใส ส่วนเทคนิคที่หมอใช้เนี่ยส่วนมากหมอจะตัดพังผืดร่วมกับการใช้เกล็ดเลือดเข้มข้นนะครับ หรือว่าการฉีดฟิลเลอร์ร่วมกับเลเซอร์อาจจะเป็น fractional ablative laser หรือว่า picosecond laser หรือว่า InfiniRF Microneedle อาร์ เอฟ ร่วมกับการใช้เป็นตัว การ Deep Focus Ablative ตรงบริเวณขอบเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างในรูปเนี่ยนะครับก็จะเป็นการตัดพังผืด subcision นะครับ ซึ่งอาจจะใช้เป็น no core needle นะครับที่ปลายเป็นใบมีดนะครับ หรือว่า needle ตั้งแต่ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตัดตัดที่บริเวณชั้นหนังแท้นะครับ ให้เกิดเขาเรียกว่าเป็นอาจจะเป็น fanning เทคนิคต่างๆทำให้เกิดเป็น hematoma นะครับ หลังจากนั้นก็คือเป็นเทคนิคการ suction คือใช้แรงดึงนะครับผมให้เพื่อให้เกิดการช่องว่างแล้วเกิดการซ่อมแซมได้ดียิ่งขึ้น ในรูปเนี่ยนะครับก็จะเป็นการใช้ส่วนประกอบของเลือดนะครับผมพวก platelet poor plasma แล้วทำเป็นเจลนะครับฉีด แต่จากประสบการณ์การใช้แล้วเนี่ยคิดว่าอยู่ได้ไม่นานนะครับ อาจจะใช้เป็นพวก subcision หรือว่า filler เติมเต็มเนี่ยน่าจะได้ประสิทธิภาพดีกว่า รักษาหนึ่งก็คือการใช้การฉีด hyaluronic acid นะครับหรือว่าไฮยานะครับก็ที่ที่ในมีในประเทศไทยนะครับ การฉีดเนี่ยต้องระมัดระวังเลย เพราะว่าจะต้องฉีดเข้าไปใต้หลุมนะครับให้ตื้นขึ้น อาจจะทำร่วมกับการ subcision ร่วมด้วยนะครับ จะเป็นการตัดพังผืดแล้วก็เติมเข้าไป ข้อดีคือจะช่วยให้หลุมตื้นขึ้นได้ค่อนข้างเร็วนะครับ อาจจะทำร่วมกับการทำเลเซอร์ร่วมด้วยหรือว่า InfiniRF Microneedle อาร์ เอฟ ร่วมด้วยนะครับ ที่ต้องระวังคือการฉีดเนี่ยต้องระวังเรื่องของการเข้าเส้นเลือดนะครับดังนั้นต้องมีการ draw back อะไรอย่างมากๆเลยหนึ่งก็คือการใช้
เทคนิค
พี แอล แอล เอ หรือ Polylactic Acid นะครับ ซึ่งถ้าชื่อการค้าก็คือ Sculptra นะครับ ซึ่งจะมีที่ใช้ในต่างประเทศเช่นอเมริกานะครับ จะ approve ในการรักษาพวก เอช ไอ วี related lipodystrophy คือมีการฝ่อต่อมยุบตัวของไขมันนะครับ การฉีดที่จะอยู่ได้นานกว่ากว่าพวก hyaluronic acid นะครับผมการศึกษาที่พบสมัยการศึกษาเรื่องหลุม pox scar เนี่ยจะเป็นการศึกษายุคสมัยตั้งแต่ สองสิบ อะไรแบบนี้นะครับผม ยี่สิบ ต้นๆนะครับ เพราะว่าการใช้ ที ซี เอ Cross เนี่ยก็ได้ผลดี มีการศึกษาค่อนข้างเยอะที่สุดเลยที่เห็นผลของการรักษาด้วย Trichloroacetic Acid Cross Technique นะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการรักษานะครับ ใช้หลายเทคนิคร่วมกันนะครับ จะมีการตัดพังผืด Subcision ร่วมกับ Deep Focus Ablative Laser บวกกับ ที ซี เอ และบางครั้งอาจจะมีการใช้พวกเกล็ดเลือดเข้มข้นร่วมด้วย จากว่าแผลเป็นจากอีสุกอีใสเนี่ยมันมีการอักเสบทำลายเยอะนะครับ ดังนั้นการรักษาจะค่อนข้างยาก การป้องกันหนึ่งคือถ้าเป็นอีสุกอีใสในผู้ใหญ่แล้วนะครับ ต้องรีบพบแพทย์นะครับและอย่าแกะอย่าเกาต้องดูแลแผลดีๆเลยนะครับ แล้วหลังถ้ามันเป็นแผลระยะแรกเนี่ยอาจจะรีบมาทำพวกเลเซอร์หรือว่าการทายาพวกซิลิโคนเจลก่อนเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแผลเป็นบุ๋มตามมา ถ้าเป็นแล้วเนี่ยป้องกันไม่อยู่ละอาจจะต้องรีบรักษานะครับ อาจจะใช้เป็นการใช้เลเซอร์ fractional laser การ subcision ที ซี เอ อะไรต่างๆนะครับ หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยครับ